วันนี้ก็ จะมาสาธิต เทคนิคง่ายๆ การย้ายมิ้มจาก ในป่าไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ บรรยากาศตอนเช้า อากาศหนาวเย็นพอสมควรนะครับ แม่ของมิมก็ ไม่แตกตื่น รังนี้คือ รังที่ตีหัวน้ำหวานไปแล้วเมื่อวาน ทีนี้ผมก็จะมาทำการย้าย ตัวงานแล้วก็นางพญาไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงที่บ้าน หลังจากที่ ตกแต่งกิ่งเรียบร้อย พอที่จะนำรังของมิ้มสวมใส่ในหมวกนะครับ ก็สวมใส่ในหมวก มิ้มรังนี้ห่างจากบ้านแค่สองร้อยกว่าเมตรนะครับผม ผมก็เดินไป เอามาที่บ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะทำการหานางพญานะครับ ที่สำคัญที่สุด ทุกครั้ง ที่เรา เลี้ยงผึ้งหรือว่าเลี้ยงมิ้ม ต้อง ได้ตัวนางพญาให้ได้ก่อนนะครับ คือปัจจัยหลักสำคัญ นี่คือ อุปกรณ์ชิ้นใหม่สำหรับ ดักนางพญาของมิ้ม นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยในอุปกรณ์ดักนางพญา อย่าลืมรูดซิป จับตรงปากให้มิดชิด อย่าให้ ตัวงานของมิ้มออกนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็พยายามเขย่าให้ตัวงานบินออก ก็ถือว่า ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอากาศหนาวช่วงเช้า เขย่าเรื่อยๆครับ ขณะที่เขย่าก็ต้องพยายามสังเกต ดูตัวนางพญาด้วยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน แม่ของมิมก็ไม่ค่อยบินครับ เขย่าเรื่อยๆ สังเกตไปตามด้วยนะครับ เผื่อว่าจะเจอ นางพญาของมิม อ่า เจอแล้วครับผมเจอแล้ว ตัวงานจะออกจากรูตาข่ายของเราได้ แต่ว่านางพญาไม่สามารถออกได้นะครับ เก็บใส่หลอดเรียบร้อย ทีนี้ก็ เตรียม ที่ จะนำหลอดนางพญา มัดกับ ราวไม้ของเรา ต้องรอสายๆหน่อยนะครับ แม่ของมิ้มถึงจะ บินได้ เพราะว่าตอนนี้ช่วงเช้าอากาศยังเย็น หลังจากนั้นก็นำหลอดนางพญามัดติด กิ่งไม้ของเรา โอเคครับผม นางพญาเรียกตัวงาน